พระศรีเจริญองค์ศักดิ์สิทธิ์ ผาไล่คิดเล่อเลิศ แหล่งกำเนิดนักปราชญ์ มรดกชาติป่าดงใหญ่ งามวิไลหนองสามขา ปวงประชาไฟถ้ำ ครับนำพี่นำน้องเดินทางมาฮอด อำเภอหัวตะพานครับ ค่อยค่ำยามแลงแล้วล่ะครับ ตะล่อนพังพายพังพายครับ เพื่อ นำเสนอ บริบทบ้านบริบทเมืองนะครับสู่ มิตรรักแฟนเพจท่านผู้ชมผู้ ติดตามให้กำลังอกกำลังใจครับในการทำรายการนะครับ ก็ยังเดินทางตะล่อนอยู่ในเขตรอยต่อของ จังหวัดอำนาจเจริญกับ เมืองอุบลราชธานีครับ ตอนนี้นำท่านผู้ชมนำพี่นำน้องครับมาฮอดพื้นที่ของ อำเภอหัวตะพานครับ ซึ่งแต่ก่อนก็ เคยเป็นท้องที่เขตปกครองการดูแลของ จังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องแต่ตอนนี้เพิ่นก็ได้ถูกโอนย้าย มาขึ้นอยู่กับทางเมืองอำนาจเจริญครับ ด้วยการปกครองบ้านเมืองครับใน ยุคก่อนนะครับ เกิดความ ลำบากในการไปมาหาสู่ ของพี่น้องประชาชน ที่อยู่ในเขตพื้นที่นี่ครับ ได้เข้ามาติดต่องานราชการนี่ครับเฮ็ดให้ เกิดความลำบาก ก็จึงได้มีการ ขยับขยายบ้านเมืองนะครับ แบ่ง เขตปกครอง ขึ้นมาเป็นกิ่งอำเภอมาเป็นอำเภอครับ การประกาศแต่งตั้งกิ่งอำเภอ หัวตะพานนี่คือกันครับเมื่อ วันที่สิบห้ามีนาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบครับ ตำบลหัวตะพานตำบลคำพระ ตำบลเข่ง ตำบลใหญ่ และก็พี่น้องทั้งตำบลหนองแก้วครับเพิ่นได้ มีความประสงค์นะครับขอ แต่งตั้ง นะครับ แยก ตัวออกมาจาก อำเภออำนาจเจริญแต่ก่อนครับ เพื่อ มาตั้งเป็น กิ่งอำเภอนะครับด้วยระยะทาง ระหว่างอำนาจเจริญกับม่วงสามสิบนี่ครับ เป็นพื้นที่ที่ มี ความกว้างขวางและก็ห่างไกล ในการไปการมาครับเพิ่นก็จังได้เล็งเห็น ว่าบริเวณนะครับตำบลที่ผมได้เว้ามาเนี่ยครับสี่ตำบลเนี่ยครับ เหมาะสมที่สิ ร่วมตัวกันนะครับ ตั้งขึ้นเป็นกิ่ง ได้ประกาศตั้งเป็นกิ่งอำเภอเมื่อวันที่สิบห้าสิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย ลงวันที่สิบสิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ โดยมีเขตการปกครองอยู่นำกันสี่ตำบลครับคือตำบลหัวตะพาน ตำบลคำพระ ตำบลดงเข่ง ใหญ่ และกะตำบลหนองแก้ว ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ครับทางราชการเห็นว่า มีตำบลในเขตอำเภอม่วงสามสิบ มีอาณาเขต ใกล้กับที่ตั้งที่ว่าการกิ่งอำเภอหัวตะพาน หากผนวกให้อยู่ในเขตการปกครองของกิ่งอำเภอหัวตะพานราษฎรกะ สิเกิดความสะดวกสบายในการมาติดต่องานราชการ กะเฮ็ดให้ อำเภอหัวตะพานนี่ครับ ได้ มี เขตพื้นที่ เพิ่มขึ้น จังได้รวบรวมเอาตำบลโพนเมืองน้อยครับ ตำบลสร้างท่อน้อยและก็ ตำบลจิกดู ซึ่งอยู่ในเขตของอำเภอม่วงสามสิบนี่ครับมาร่วมเข้ากับ เขตพื้นที่ของ อำเภอหัวตะพาน เฮ็ดให้พื้นที่ของอำเภอหัวตะพานเนี่ยครับขยายออกเป็นเจ็ดตำบล และก็อยู่ต่อมาอีกก็ได้เกิด ตำบลรัตนวารีนี่ครับเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งตำบลครับ จากนั้นก็ได้ยกฐานะขึ้นเป็น อำเภอเต็มตัวครับ ในวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ ตามพระราชกฤษฎีกานะครับแต่งตั้ง อำเภอนะครับ ลงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ครับพี่น้อง ท่านผู้ชมและแฟนเพจถ้าหากว่า สิ่งที่นำเสนอสู่ท่านผู้ชม มีประโยชน์อยู่บ้างกะ ซอย กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตามให้เป็นกำลังใจกับ ช่อง YouTube น้อยๆนะครับที่ได้นำเสนอเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแบบบ้านๆสู่ท่านก็หวังว่า สิ่งละอันพันละน้อยที่นำมาฝากนำมาเว้านำมาเล่าได้เป็นข้อมูลนะครับ สำหรับพี่น้องผู้กำลังสิเดินทางไปหามาแวนะครับกับท้องที่ท้องถิ่นต่างๆครับครับไว้พ้อกันใหม่คลิปใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ